กุ้งเห็นว่า Eset อะมีให้เราแบบดาวน์โหลดฟรีอะฟรีเยอะมากเลยอะค่ะคุณบอลอันเนี้ยตัวที่เราดาวน์โหลดมาใช้ฟรีกับตัวที่เราต้องเสียเงินซื้ออย่างเงี้ยค่ะเขาต่างกันยังไงอะคะ
อันนี้เป็นคำถามท็อปฮิต
<chuckles> คิดตรงๆเลย <chuckles>
ขอบขอบคุณสำหรับคำถามนะครับตอบเหมือนนางงามมากเลยฮะ เป็นคำถามที่ทางเราพบบ่อยครับ พบบ่อยจริงๆ แต่เหนือสิ่งอื่นใดทางเราขอแจ้งก่อนว่าอย่าไปโหลดฟรีมาใช้นะครับ มันอันตราย ของฟรีไม่มีในโลกครับ
อืม
คำนี้ใช้ได้เสมอ คราวนี้ผมขอแบ่งความหมายของตัวโปรแกรม Eset Free ก่อน
อ่ะค่ะ
Eset Eset Free ในความหมายของทางบอลเองหรือ Active Media เนี่ยเรามองเป็นสองแบบครับ
อือหือ
แบบแรกก็คือตัวโปรแกรม Eset Free ที่เป็นตัวทดลองใช้งาน
อือหือ
ซึ่งถ้าเป็น Business ก็อาจจะมีการขอตัว Demo ทดลองใช้งาน หรือถ้าเป็นแบบ Home Use ก็คือลูกค้าสามารถลงทะเบียนอีเมล แล้วก็ดาวน์โหลดมาใช้งานได้ แต่มันก็จะใช้งานได้แค่ประมาณตามระยะเวลาที่เราให้สิทธิ์ อย่าง Home Use เนี่ยแน่นอนละ สามสิบ วัน ส่วน Demo Business แล้วแต่ขอ แต่ก็จะไม่เกิน เก้าสิบ วัน
อ่ะ
ซึ่งตัวตัวทดลองตัวเนี้ยใช้งานฟีเจอร์การอัปเดต การเปิด การตรวจจับทุกอย่างได้แบบเต็มประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จำกัดระยะเวลา อันนี้คือตัวฟรีประเภทแรก
อ่ะ อ่ะ
กับตัวฟรีประเภทที่คุณกุ้งพูดถึง
อืมอืม
ก็คือตัวโปรแกรม Eset Free แบบ Crack